ดัก กินนะ อืม
ก็ต้องซื้อหลายตัวนี่นี่ตัวนี้ก็ใส่ได้เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใส่ได้มันเป็นเสื้อแบบนี้มันเป็นคล้ายๆเสื้อเสื้อคลุมเสื้อหยังอะเด็กมันยังน้อยยังใส่บ่ได้หรอก
ใส่ได้ ฮะ คนน้อย
เออมันใส่บ่ได้มันเป็นแบบคล้ายเสื้อคลุมอะ
เนี่ยตัวนี้ก็ใส่ได้เนี่ย เป็นเป็น
อืมกันหนาวนี่
ฮะ
มันสิกันหนาวได้จั่งใด
เอาใส่หนาห้อน
ไว้ก่อนก็ได้
หนาธรรมดา ก็ถึงว่าไปซื้อร้านเสื้อผ้าเป็นหอยนี่บอกมันเห็นใส่หมด ใส่ได้เนี่ยเสื้อกันหนาวบอกคันนี้เก็บไปเอาไปเนี่ย ยังใส่ไม่ได้ แต่ว่า คนถึงได้ก็เสีย น้อย เสียสารเยอะแยะเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีสี่ user นะฮะ
แต่ซื้อมาไม่ได้ใส่
กินข้าวเที่ยงครับผม
นี่อีกตัวนึงบ้างเนี่ย ไม่ได้ใส่เดียว
เอาไปกับแม่แม่บ่ใส่ให้อยู่ดีนะ
นะ เนี่ยก็
เอาไปแม่ก็บ่ใส่ให้อยู่ดีนะใส่ยาก
ใส่ยากนะ
สวัสดีครับผม อ่า
เด็กบนตังเสียตังไปซื้อไป
กินข้าวยังครับผม แชทคุยกันได้นะครับผม อ่า
เย แย่หรือเสียขาน่ะไอ้ที่มันใส่ไปได้แล้วมันหาใช่ไหม เนี่ย เป็นชุดอะ เป็นชุดนี้หมวกพ่อม
เบิดแล้วพริกป่น
เออเจ็บหลังก็ซื้อซื้อเจ้าของมันไง เอาใส่เกงเด้อ เอา เอา อืม รองเท้าแป๊กแป๊กอยู่มีซื้อมามาเบิ่งลูกตัวเองเหรอซื้อมา มึง ขานี่ แล้วเบิ่งสีลูกตัวเองเหรอ
อันที่เสียบ่คือหัวเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องเอาไปเลยเว้ยเลยกลับมาเรียนนี้ดีนะ ไอ้หัวเนี่ยหัวยางอ่ะ หัวเนี่ย
ไปยัง
ว่าเสียเอาไปเอาไปไว้หนีนะเลยเรามาเรียนอย่างนี้ดี ไม่รู้ว่ากั้นเห็นไหม
อย่าเอามือจกปาก เอายิ้ม ยิ้มใส่กล้อง <laughs> เอายิ้ม ยิ้มขึ้นละ ยิ้มขึ้นละ
ใส่ไปเลยหรอก ถามมันเขาเอาไปอ่ะใส่มันก็ถีบออกเบิด
<laughs>
อันเก่าที่ซื้อเอออันนี้ถ้าเก่าที่ซื้อมาอันใหม่ๆมาซื้อมาก็ ถีบออกเบิด ก็บ่ใส่ก็เลยบ่ใส่มันเลย ขนาดถุงมือมันยังออกเนาะแม่นจมอยู่ หน้ามีแต่แผล อืม นี่ ดูดนมทำไม ดูดนิ้วทำไม ยิ้มนี่ยิ้มหวานยิ้มหวานใส่กล้องเลย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ผมชื่อ อะไร ผมชื่ออะไรพูดดิ ผมชื่ออันดา แหม อย่าไปดูดนิ้ว มันติดนิสัย อืมดูดนมไปดูดนมไป ไปดูดนม สวัสดีครับผม นี่ยิ้มหวานไอ้เจ้ายิ้มหวาน ชื่ออะไรชื่ออันดาเปล่า อี โอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดียี่สิบ user นะฮะ
เดี๋ยวมือจะปากอีก
ทักทายคุยกันได้นะครับผม คุยเลยติลุงแก้ว
ฮะ
หนกมาคุยเลยติ
ยังเลย
อ้าว
บอกมันยัง
ผมบอกแล้วบอกเดี๋ยวมาคุยกับลุงแก้วแล้ว
โอ้ยบอกแค้นเลย
บอกว่าคุยแล้วเดี๋ยวกูบอกแกว่าท่าน
ว่ามัน
เออผมก็บอกว่า
ยังไม่เห็นหน้ามันเลย
เนาะ
แล้วมันมีเบอร์โทร
โทรตักมันใส่บ่ใส่โทรศัพท์
มันในเบอร์เก่ามันโทรมาติดอ่ะ
เจ้าไว้มันใส่บ่ใส่หรอมั้ง ผมบอกวันนั้นผมมันดูดยานั่งน้ำกันนั่นแหละ
มันว่า
อ้าวโหนกลุงแก้วว่าถามหาอยู่ว่าท่าน บอกตังไปให้เพื่อนจากว่าจากมือแล้ว บอกเอ้ากูคุยแล้วคุยกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวกูเอาตังไปให้ว่าเส้น
คุยเมื่อไหร่วะยังบอกได้มาคุยกับกูเลยสามวี
สิบโมง ออกไปดูยาเอาสิบโมง
สามวีแล้ว มาไปมาแมนบักโหนกมันมามาคุยฮะ แล้ว
แสดงว่าขีดตัวผมแล้วนั่น
ว่า
โอ้
ไปย่ำมันอีกเทือ
ฮะ ไกลเดียว
เออกูไปละ
ไกลเลยให้ผมอ่ะ
พออยู่ละ
ไปแล้วเตี้ย
เอา
โอ้ไปซะเสร็จนะ
รอมึง รอมึงไหวบ่
เราไหวดิเรื่องไป เอาลูกแก้วเอาไปเพิ่นเลยดิ เป็นยังหรอก
เออมึงบอกมันทีนะ
ครับ
ถ้ามันยังบอกมาเคลียร์เดี๋ยวกูเข้าไปหาบ้านบอก
โอเคครับ
ไม่แต่ก็บ่รู้มันเฮ็ดโอ้โอ้มันเฮ็ดบ่
เมื่อวานเนี่ยไอ้หยุด
เด้
ตรวจสุขภาพจักไปตรวจหรือบ่ตรวจยังบ่หูเลยใบรับรองแพทย์ก็บ่มี
อ๋อแต่ บ่เห็น
บ่เห็นมาไปทำงานเมื่อวานเนี่ย
หยุดหยุดเวียกเลย
เฒ่าแก่ก็จมอยู่
แม่ห้าขวด สามวิก็เหลือสี่ห้า
<laughs> แสดงว่าตัวผมนั่นแหละตัว ผมบอกลุงแก้วให้ไปเอาตังค์ไปคืนเพิ่น บอกเออ
คุยอย่างห้าห้าสิบบาทหนึ่งวิกหนึ่งบ่ให้เอามาให้
เกินโห
อ่ะสามวิกกันเนี่ยเนี่ยนะถ้าถ้าพ้นวิกนี่ก็สี่ละ
<laughs>
แม่ กูก็อยากให้เนี่ยนี่เด้
นี่แบบ ตายตาย นี่ครับผมฝรั่งฮะ นี่ มีสุกมีสุกนะครับผม ฝรั่งเสีย สวัสดีครับผมสวัสดีสิบเจ็ดสิบสาม user นะฮะ โอ้ย แป๊บหนึ่งครับผมนะครับรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ยอดขึ้นนะครับพุ่งสู่ทะยานยี่สิบคน
มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชก
เมื่อกี้นะครับโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับประวัติศาสตร์เลยนะครับผม อยากสักร้อยคนนะฮะติดตามเอ้ยไม่ใช่คนดูนะครับ มีวันนี้ดูเยอะนะครับผม อย่างน้อยก็แต่ก่อนก็ดูแค่นะครับสองคนสามคนนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับผม นะฮะโอ้โทษทีนะครับผมสัญญาณหลุดนะครับผม อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเลยครับผม เราก็อุตส่าห์นะครับเข้าไปนะครับซื้อแพ็กเกจอะไรอย่างดีนะครับ สามร้อยสองร้อย สุดท้ายก็สะดุดนะครับผม สะดุดแล้วก็มัน อะไรอ่ะมัน โอ้คิดไปคิดมาก็เสียแต่ตังค์ โอ้โห แถวไหนหนาวบ้างครับอีสานครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นะครับอาจจะได้ไปเที่ยวนะครับนี่ ไม่รู้จะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าครูป่าก็พูดไปอย่างนั้นนะ แน่นอนเลยคันนี้ จะสั่นๆหน่อยนะครับผมนะครับมือไม่นิ่งนะครับผมนะครับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทักทายกันนะครับผมสิบ user นะครับผม นะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอพนัสนิคมนะครับผม ก็ อากาศจะเย็นแต่ช่วงเช้านะครับผมวันนี้ก็มีตรวจสุขภาพนะครับโอ้โหเสียวที่สุดก็คือเจาะเลือดนี่แหละครับผม ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ปีนี้ใครได้โบนัสเยอะนะครับอย่าลืมให้ยืมบ้างนะครับผม <laughs> เออ บางบริษัทเขาก็สามเดือนนะครับผม บริษัทผมก็แค่ ไม่ถึงน่าจะถึงสองเดือนหรือเปล่า แล้วก็หักขาลามาสายอีกนะครับหมด ไม่เหลือนะฮะแต่โรงงานอื่นเขาให้เป็นคะแนนนะครับให้เป็นเกรดนะให้เป็น นี่นะแต่โรงงานผมเนี่ยครับให้เท่ากันหมดนะครับผมแต่เขามาคิดตรงที่ว่า ขาลามาสายนะครับ หักเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับผมโรงงานผม ไม่รู้จะให้ทำไมถ้าผิดอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยแยกอันตรายครับ ตรงนี้เป็นห้าแยกนะครับผม ไฟเฟยเหม็นทำสักทีนะฮะ หลายปีแล้วนะครับผม เฮ้ย จะมาช้าตรงเนี้ย นะ สัญญาณมีไหมครับสัญญาณดีไหมครับผม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ นะฮะ นะครับ ผมไม่อยากจะพูดคนเดียวนะครับอยากจะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมจะได้คุยตอบอะไรได้ครับผม สาวลาวไทยหากหัวใจของอายแท้เด้ แชร์ให้หน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นะครับแต่ไลฟ์นี้มายังไม่เคยเห็น ได้ไลฟ์เลยนะครับผม นะ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูน้าอีกคนนึงนะครับกำลังไลฟ์สดนะครับ นะครับ โอ้โหคนก็ดูเยอะเหมือนกันนะ สองสามร้อยคือว่าเยอะแล้วนะครับผม นะครับเขาทำยังไม่ถึง สามปีเลยนะครับผมก็ทำแค่ เพิ่งจะทำได้ปีเดียวเองนะเนี่ย ปีนี้ปีเดียวนะผมเพิ่งจะเริ่มประมาณเดือน เอ่อประมาณสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์มานะครับผมเพิ่งจะมาทำ YouTube นะครับ แต่ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับยังไม่ติดไปติดประต่อนะครับเพราะว่า ยังสรุปไปได้เลยยังลงเอยไม่ยังไม่ลงเอยเลยนะครับผมเพราะว่า มาเร่งทำงานถ้ามากกว่านะครับ โอ้โหไกลไปบ้างวะเนี่ย นี่มีชนต้นมะกอสวยแล้ว เฮ้ เราไม่ได้ดูเลย นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม ไปไหนมา ไปไหนมา
เอารถมา
ทำงานมาออกแล้ว
อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะเหนื่อยไหว
เหนื่อย
โอ้ อันนี้รถรถคันเก่าอ่ะ
เออรถที่เอาไปคืน
อันนี้เอาออกมาทำงานหรือว่าจะเอาไปคืนด้วยไง
ทำงาน
ทำงานเพิ่งจะมาทำงานเหรอเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นขับรถของบริษัทใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวละเรียบ ดีกว่า
อยู่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ขับรถดีกว่า สุดละ สวัสดีครับผมเมื่อกี้ก็ ทัก เพื่อนร่วมงานกันนะครับผม เพื่อนร่วมงานเอ่อ นะครับทำบริษัทเดียวกันนะครับผมทำไม่ไหวนะครับเลยลาออก ลาออกไปขับรถนะครับส่งนะครับ ส่งพนักงานนะฮะ อย่างนี้ก็โอเคนะครับได้เงินดีกว่านะครับผมว่า หลายหมื่นอยู่ ทำบริษัทนี้มันก็ กินแค่รายวันไปนะครับ ไม่ถึงนะครับไม่ถึง แทบไม่ถึงจะถึงหมื่นเลยมั้งดูเลย ประมาณเก้าพันกว่านะครับ ก็หัวหน้าก็มีนะก็มีรถส่วนตัวมีรถตู้ด้วยแล้วก็ ส่งพนักงานนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคน ดูนะครับ สวัสดีร้อยครับสวัสดี ครับ ฮะ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ
เลี้ยงเขาเขาก็กินนะพี่
เดี๋ยวเรียกกาแฟหน่อย หน้านี้ใครเขากินเค้กกัน
ฮะ
หน้านี้ใครแค่กินเค้กกัน
กินเหล้าไง
ฮะ
กินเหล้าเหรอ
อืมกินน้ำนมเนี่ย
ฮะ
อ่าในน้ำ ลืมตอกบัตรอีกแล้ว งานงอกอีกแล้วกู โอ้โทษทีโทษทีครับพูดไม่สุภาพนะครับ ได้ไม่กี่วัน วันนี้ก็ สองครับสามสี่ห้า สวัสดีครับผม สวัสดีหนึ่ง user นะครับผม นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นะ สั้นๆหน่อยนะครับผม นะ ว่าจะ ไม้มันไม่ค่อยดีนะครับ ไม้มันหลวม นะ คอนไปหมดแล้ว นะครับ <coughs> งานเยอะครับผม ดูครับ อันนี้ ไม้ล้วนๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็